แผ่นดินที่ราบลุ่มสลับเนินเขาของจังหวัดสระแก้วในเช้าวันนี้ไม่ได้สั่นสะเทือนเพราะแผ่นดินไหว แต่มันกำลังครวญครางภายใต้น้ำหนักมหาศาลของกองทัพรถถังที่ใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ สอง ข้อมูลจากระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน อาร์ เอ็น ที พี คิว ห้าสิบสาม ที่เราติดตั้งไว้จับสัญญาณการเคลื่อนไหวของยานเกราะข้าศึก ได้ส่งเสียงเตือนภัยถี่ยิบ หน้าจอมอนิเตอร์แสดงจุดสีแดงนับร้อยจุดที่กำลังเคลื่อนที่ข้ามพรมแดนเข้ามาด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ไม่ใช่รถถังรุ่นเก่าอย่าง ที ห้าสิบห้า อีกต่อไป แต่มันคือกองพลรถถังหลัก Type เก้าสิบเก้า อาร์ แซด เก้าสิบเก้า เอ ของจีน ซึ่งถือเป็นยอดมงกุฎของเทคโนโลยียานเกราะตะวันออก รถถังหนัก ห้าสิบห้า ตันเหล่านี้ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ ซี พี ที เก้าสิบแปด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มม ที่มีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ Autoloader สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังงานจลนชนิดห่างทรงตัวสลัดครอบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ที่ทำจากทังสเตนแกนยาว Tungsten Alloy Penetrator ได้ด้วยความเร็วต้นปากลำกล้องสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินาที อำนาจทะลวงเกราะของมันสามารถเจาะเหล็กกล้าหนา แปดร้อย มม ได้อย่างสบายๆ เกราะด้านหน้าของมันเป็นแบบคอมโพสิตหนาพิเศษ เสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแรงระเบิด เอฟ ไฟว์ สี่ อี รา ที่ออกแบบมาเพื่อหักล้างหัวรบของจรวดต่อสู้รถถังโดยเฉพาะ ฝ่ายเราไม่รอช้าที่จะส่ง ราชสีห์ออกไปรับมือกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุดจากสหรัฐ ได้เคลื่อนรถถังหลัก เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เอส อี พี วี สาม Abrams เข้าสู่แนวรบ รถถังรุ่นนี้คือปีศาจแห่งสงครามที่มีน้ำหนักถึง หกสิบหก แปด ตัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์กังหันแก๊ส Honeywell เอ จี ที หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ที่ให้กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า เสียงหวีดฮาวิวของเครื่องยนต์เทอร์ไบน์ที่เป็นเอกลักษณ์ดังก้องไปทั่วทุ่งนา แตกต่างจากเสียงคำรามต่ำๆของเครื่องยนต์ดีเซลฝั่งจีน จุดเด่นที่สุดของ Abrams คือเกราะ Chobham Third Generation Depleted Uranium Armor ที่เสริมด้วยตาข่ายยูเรเนียมเสื่อมสภาพ ซึ่งมีความแข็งแกร่ง จนแทบไม่มีอาวุธใดเจาะเข้า นอกจากนี้ ปืนใหญ่ เอ็ม สองห้าหก เอ หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ของมันยังบรรจุกระสุน เอ็ม แปด สองเก้า เอ สี่ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ที หรือที่ทหารม้าเรียกกันว่ากระสุนเงิน Silver Bullet ซึ่งแกนเจาะทำจากยูเรเนียมเสื่อมสภาพที่มีความหนาแน่นสูงและมีความสามารถในการลับคมตัวเอง Self Sharpening ขณะเจาะเกราะข้าศึก วินาทีที่กองทัพรถถังทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันที่ระยะ สอง ห้าร้อย เมตร การดวลเดือดก็ระเบิดขึ้น ระบบควบคุมการยิง Fire Control System ของทั้งสองฝ่ายทำงานอย่างบ้าคลั่ง เลเซอร์วัดระยะ Laser Range Finder ถูกยิงไขว่กันไปมาจนเซ็นเซอร์ แจ้งเตือนร้องลั่นรถถัง Type เก้าสิบเก้า อาร์ ของจีนเปิดฉากยิงก่อนด้วยระบบ แอล เอส ดี ดับเบิลยู Laser Self Defense Weapon ซึ่งเป็นเลเซอร์ความเข้มข้นสูงที่ยิงใส่กล้องเล็งของรถถังไทย เพื่อทำให้นนแม่นปืนตาบอด แต่ระบบทัศนูปกรณ์ของ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams มีฟิลเตอร์ป้องกันแสงเลเซอร์ที่ยอดเยี่ยม พลปืนไทยล็อกเป้าหมายที่รถถังนำขบวนของจีน แล้วเหนี่ยวไกทันที ตูม เสียงปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ดังสนั่น ตัวรถถังอาบรัมส์ถอยหลังเล็กน้อยตามแรงสะท้อนถอยหลัง กระสุนซาบอดพุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง ห้า เท่ามัคห้า ภายในเสี้ยววินาที มันพุ่งเข้าปะทะเกราะหน้าของ Type เก้าสิบเก้า เอ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นรุนแรงและน่าสยดสยอง แกนยูเรเนียมของกระสุน เอ็ม แปด สอง เก้า เอ สี่ เจาะทะลุเกราะ อี อาร์ เอ ของจีน ราวกับมีดร้อนตัดเนย แรงเสียดทานจากการเจาะทำให้เกิดความร้อนสูง จนโลหะหลอมละลายและเกิดการระเบิดภายในสปอลลิง เปลวไฟพุ่งออกมาจากช่องเปิดต่างๆของรถถังจีน ป้อมปืนหลุดกระเด็นออกจากตัวรถ เนื่องจากการระเบิดของกระสุนในรังเพลิง นี่คืออานุภาพของเทคโนโลยีตะวันตกที่เหนือกว่าในด้านวัสดุศาสตร์ แต่จีนไม่ได้มีดีแค่รถถัง พวกเขาสวนกลับด้วย ฝนเหล็กจากแนวหลัง เสียงหวีดหวิวที่คุ้นเคยแต่ทรงพลังกว่าเดิม ดังมาจากฟากฟ้า มันคือเสียงของจรวดนำวิถีขนาด สามร้อย ม จากระบบ พี เอช แอล สิบหก พี ซี แอล หนึ่งเก้าหนึ่ง ของจีน จรวดเหล่านี้ติดตั้งหัวรบ Cluster Munition หรือระเบิดลูกปรายต่อต้านยานเกราะ ซึ่งภายในบรรจุระเบิดย่อย Submunition แบบนำวิถีด้วยความร้อนนับร้อยลูก เมื่อจรวดเดินทางมาถึงเหนือแนวรบรถถังไทย มันจะแตกตัวออกปล่อยระเบิดย่อยลงมา โจมตีที่ส่วน Top Attack หรือเกราะด้านบนที่บางที่สุดของรถถังอาบรามส์ แม้เกราะหน้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่หลังคาก็ยังเป็นจุดอ่อน รถถังอาบรามส์หลายคันถูกระเบิดลูกปรายเจาะทะลุ เครื่องยนต์เทอร์ไบน์เสียหายจนจอดแน่นิ่ง ทหารม้าไทยต้องรีบใช้ระบบควันพรางตัว เอ็ม สองร้อยห้าสิบ Smoke Grenade Launchers ยิงม่านควันฟอสฟอรัสขาว และอินฟราเรดออกมาบดบังทัศนวิสัยเพื่อถอยร่น ในขณะที่ภาคพื้นดินกำลังแลกหมัดกันด้วยกระสุนเจาะเกราะ ภัยคุกคามทางอากาศที่ไร้เสียงก็ปรากฏตัวขึ้น โดรนโจมตีวิงลงสีของจีนบินวนเวียนอยู่ที่ความสูง ห้าพัน เมตร มันล็อกเป้าหมายด้วยระบบ อี โอ ที เอส ที่แม่นยำ ก่อนจะปล่อยขีปนาวุธอากาศสู่พื้น Blue Arrow เจ็ด บี เอ เจ็ด ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์กึ่งอัตโนมัติ ขีปนาวุธพุ่งลงมาด้วยมุมชัน เจาะเข้าที่ป้อมปืนของรถถังเบา Stingray ของไทยที่พยายามเข้าตีโอบล้อม จนระเบิดเป็นจุนเราเสียเปรียบอย่างหนักในเรื่องจำนวนโดรน แต่กองทัพไทยก็มีเขี้ยวเล็บซ่อนอยู่ เปิดระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล สอยพวกแมลงวันนี้ให้ร่วง ผู้บังคับกองพันสั่งการ รถหุ้มเกราะต่อสู้อากาศยาน เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบสาม วี เอ ดี เอส ที่ได้รับการอัปเกรดติดตั้งจรวด ไอกลา เอส และระบบเรดาร์ใหม่ เริ่มสาดกระสุนปืนกลหมุนลำกล้อง เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ขนาด ยี่สิบ ม ขึ้นสู่ท้องฟ้า อัตราการยิง หกพัน นัดต่อนาทีสร้างกำแพงกระสุนที่หนาแน่น ฉีกกระชากปีกของโดรนวิงลงจนขาดสะบั้น นอกจากนี้เรายังได้เปิดตัวระบบอาวุธใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้รับมา นั่นคือระบบไมโครเวฟพลังงานสูง High Power Microwave เอช พี เอ็ม ชื่อรหัส ทอ ที่ติดตั้งบนรถคอนเทนเนอร์ ระบบนี้ยิงคลื่นไมโครเวฟที่มองไม่เห็นเข้าใส่ฝูงโดรนของจีน ทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในไหม้เกรียม และร่วงลงมาเหมือนแมลงถูกยาฉีด แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด คือการปรากฏตัวของนักล่ารถถัง ฝั่งจีนเฮลิคอปเตอร์โจมตี สี่สิบ เม รุ่นส่งออกที่อัปเกรดเครื่องยนต์และเกราะบินเลาะยอดไม้เข้ามาด้วยความเร็วสูง มันติดตั้งจรวดต่อสู้รถถัง เอ เค ดี สิบ ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ มีระยะยิงไกลถึง เจ็ด กิโลเมตร ซึ่งไกลกว่าระยะยิงของปืนต่อสู้อากาศยานส่วนใหญ่ของเรา นักบินจีนล็อกเป้ารถถังอับรามส์ของไทยและยิงจรวดออกมาเป็นชุด แต่คราวนี้รถถังอับรามส์ไม่ได้เป็นเป้านิ่ง เพราะมันติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Trophy เอ พี เอส Active Protection System เรดาร์ขนาดจิ๋วรอบป้อมปืนตรวจจับจรวดที่พุ่งเข้ามา คำนวณวิถี และยิงกระสุนลูกปราย เม เอฟ พี ออกไปทำลายจรวด อาร์ เค ที สิบ กลางอากาศบึ้มบึ้มบึ้ม เสียงระเบิดกลางอากาศดังต่อเนื่อง รถถังไทยปลอดภัย นี่คือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนสมรภูมิ จรวดราคาแพงของจีนถูกทำลายด้วยระบบป้องกันอัจฉริยะ อย่างไรก็ตามจีนรู้ดีว่า เอ พี เอส มีกระสุนจำกัด พวกเขาจึงใช้ยุทธวิธี Swarm Attack หรือการระดมยิงจรวด อาร์ พี จี และปืนร้ายแรง สะท้อนถอยหลัง พี เอฟ เก้าสิบแปด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม จากทหารราบที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเข้าใส่พร้อมๆกัน เพื่อให้ระบบ Trophy ทำงานจนกระสุนหมด นี่คือการรบที่วัดกันด้วยทรัพยากรและความเร็วในการเติมกระสุน รถถังอับรามส์คันหนึ่งถูกรุมยิงจนระบบป้องกันหมดเกลี้ยง จรวดลูกสุดท้ายพุ่งเข้าชนสายพานจนขาดสะบัด รถถังหมุนคว้างและหยุดนิ่ง กลายเป็นป้อมปืนตายซากที่ยังคงยิงสวนกลับไปอย่างดุเดือด พลขับรถถังไทยตะโกนผ่านวิทยุข้าศึกประชิดตัว ขอปืนใหญ่แตกอากาศลงที่พิกัดของผมเดี๋ยวนี้ Danger Close นี่เป็นเพียงยกแรกของยุทธการทุ่งเหล็กกล้า ความเสียหายของทั้งสองฝ่ายรุนแรงจนประเมินค่าไม่ได้ เศษเหล็กและคราบน้ำมันนองไปทั่วทุ่งนาสระแก้ว กลิ่นดินปืนและเนื้อไหม้คลาคลุ้ง แต่เครื่องจักรสังหารที่น่ากลัวกว่ากำลังเดินทางมาถึง ทั้ง เอ เอช หกสิบสี่ E Apache Guardian ของไทยที่ติดจรวด Hellfire และเครื่องบินรบ เจ สิบหก ของจีนที่บรรทุกระเบิดนำวิถีมาเต็มพิกัด กำลังจะเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้กลายเป็นหลุมอุกกาบาตในไม่ช้า ท่ามกลางความโกลาหลของสมรภูมิรถถังที่กำลังแลกหมัดกันอย่างบ้าเลือด เสียงใบพัดกระพือพับๆที่เป็นเอกลักษณ์ของเพชฌฆาตหน้ากากดำ ได้ดังแทรกผ่านเสียงระเบิดขึ้นมา ฝูงบินเฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอช หกสิบสี่ E Apache Guardian ของกองทัพบกไทย จำนวนสี่ลำ ได้โผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมาในลักษณะ pop-up maneuver หรือการโผล่ขึ้นยิงแล้วมุดลงต่ำอย่างรวดเร็ว เรดาร์ควบคุมการยิง เอ เอ็น เอ พี จี เจ็ดสิบแปด Longbow ที่ติดตั้งอยู่เหนือใบพัดประธาน ทำหน้าที่เป็นดวงตา ปีศาจที่มองทะลุผ่านม่านควันและฝุ่นตลบ มันกวาดจับเป้าหมายรถถังจีนนับสิบคันได้ในเสี้ยววินาที และส่งข้อมูลเป้าหมายไปยังจรวดนำวิถี เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบสี่ Light Longbow Hellfire ที่ติดตั้งอยู่ใต้ปีก จรวดรุ่นนี้เป็นแบบ Fire and Forget นำวิถีด้วยคลื่นมิลลิเมตร นักบินไทยล็อกเป้าหมายที่รถถังไทย เก้าสิบเก้า เอ และยานเกราะ แซด บี ดี ศูนย์สี่ แล้วกดปุ่มปล่อยอาวุธทันที จรวด Hellfire พุ่งออกจากรางปล่อยด้วยความเร็วเหนือเสียง พุ่งโค้งข้ามสิ่งกีดขวางแล้วดิ่งลงใส่ส่วนบนของป้อมปืนข้าศึกอย่างแม่นยำ เสียงระเบิดตูม ตูม ตูม ดังสนั่นหวั่นไหวต่อเนื่อง รถถังจีนที่กำลังรุกไล่รถถังไทย ต้องชะงักงานเมื่อถูกโจมตีจากมุมสูง กรอบปฏิกิริยาด้านบน Roof อี อาร์ เอ ของ Type เก้าสิบเก้า เอ อาจช่วยลดแรงระเบิดได้บ้าง แต่หัวรบ Tandem Heat ของ Hellfire ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลวงเกราะสองชั้น โดยเฉพาะรถถังหลายคันเกิดไฟลุกท่วม ห้องเครื่องยนต์ระเบิดเสียหาย แต่จีนก็ไม่ได้ยอมให้เรายิงฝ่ายเดียว รถหุ้มเกราะป้องกันภัยทางอากาศ เอช คิว สิบเจ็ด เอ อี อี ทอ เอ็ม หนึ่ง รุ่นจีน ที่ติดตามขบวนรถถังมา ได้เปิดเรดาร์ล็อกเป้าอาพาเช่ของเรา จรวดต่อสู้อากาศยานความเร็วสูง ถูกยิงสวนขึ้นมาทันที นักบินไทยต้องหักเครื่องหลบแบบฉุกเฉิน พร้อมปล่อยโคมไฟลงเป้า Flare Race และเปิดระบบรบกวนสัญญาณอินฟราเรด เดอเซียม จรวดข้าศึกระเบิดเฉียดหางเครื่องไปเพียงนิดเดียว แรงอัดอากาศทำให้เฮลิคอปเตอร์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แต่นักบินยังคงประคองเครื่องไว้ได้ และใช้ปืนใหญ่อากาศ เอ็ม สองร้อยสามสิบ Chain Gun ขนาด สามสิบ มม กราดยิงสวนลงไป กระสุนระเบิดเพลิงเจาะเกราะ เฮเทเพ ถล่มใส่รถเกราะเบาและทหารราบจีนจนแตกกระเจิง ในขณะที่การรบระยะประชิด Close Air Support กำลังดุเดือด ท้องฟ้าเบื้องบนก็กลายเป็นลานประลองของเครื่องจักรสังหารขนาดใหญ่กว่า เครื่องบินขับไล่โจมตีเซียนยาง เจ สิบหก Red Eagle ของจีนบินโฉบลงมาจากเพดานบินสูง เพื่อทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ เอล ที สอง ใส่แนวรับของกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเอ็ด แรงระเบิดขนาด ห้าร้อย กิโลกรัมเปลี่ยนภูมิประเทศให้กลายเป็นหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ รถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams คันหนึ่งที่หลบไม่ทันถูกแรงอัดกระแทกจนพลิกคว่ำ ทหารม้าไทยต้องรีบตะเกียกตะกายออกจากซากรถถังที่กำลังไฟไหม้ แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามที่แหลมสูงกว่าเครื่องบินเจ็ตทั่วไปก็ดังขึ้น เครื่องบินขับไล่ล่องหน เอฟ สามสิบห้า เอ Lightning สี่ ของพันธมิตร หรือไทยในอนาคต ได้เข้าสู่สมรภูมิโดยที่เรดาร์ของ เจ สิบหก ไม่ทันระแคะระคาย เอฟ สามสิบห้า ใช้ความได้เปรียบของการล่องหน Stealth ล็อกเป้า เจ สิบหก จากระยะไกลด้วยขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม จรวดพุ่งแหวกอากาศเข้าหาเครื่องบินจีน โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า นักบินจีนรู้ตัวอีกที เมื่อระบบเตือนภัยร้องลั่นในวินาทีสุดท้าย เครื่อง เจ สิบหก ระเบิดกลางอากาศเป็นลูกไฟดวงใหญ่ ร่วงลงสู่พื้นดินเหมือนดาวตก ตัดกลับมาที่พื้นดิน สงครามปืนใหญ่ Artillery Duel กำลังเข้าสู่จุดแตกหัก หน่วยปืนใหญ่ พี แอล แซด ศูนย์ ห้า ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม ของจีนที่ตั้งอยู่ แนวหลังระดมยิงแบบ Time on Target ที โอ ที คือการยิงกระสุนหลายนัดด้วย มุมยิงต่างกันให้ตกกระทบเป้าหมายพร้อมกัน เพื่อบดขยี้ฐานยิงปืนใหญ่ของเรา แต่เรามีพระเอกขี่ม้าขาวที่คล่องตัวกว่า ระบบปืนใหญ่จรวดความคล่องตัวสูง เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง HIMARS ของไทย ได้เคลื่อนที่ออกจากที่ซ่อนในสวนยางพารา เข้าสู่พิกัดยิงอย่างรวดเร็ว จรวดนำวิถี จี เอ็ม แอล อาร์ เอส Guided Multiple Launch Rocket System ขนาด สองร้อยยี่สิบเจ็ด มม จำนวน หก ลูกถูกปล่อยออกไปติดต่อกัน จรวดเหล่านี้มีความแม่นยำ ระดับจับวางด้วยระบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส เป้าหมายคือแบตเตอรี่ปืนใหญ่ พี แอล ซี ศูนย์ห้า ของจีน ทันทีที่ยิงเสร็จ รถ HIMARS ก็รีบเก็บรางยิงและเคลื่อนที่หนีทันที Shoot and Scoot เพื่อหลบการยิงสวนกลับ ภายในเวลาไม่ถึงนาที จรวด จี เอ็ม แอล เอส ก็พุ่งตกใส่ฐานยิงปืนใหญ่จีนอย่างแม่นยำ หัวรบระเบิดแรงสูงที่มีลูกปลายทังสเตน หนึ่งแสนแปดหมื่น ชิ้น Alternative Warhead สาดกระจายทำลายล้างรถปืนใหญ่และรถเติมกระสุนของจีนจนพินาศย่อยยับ การระเบิดต่อเนื่องของคลังกระสุนจีน สร้างดอกเห็ดไฟขนาดมหึมาขึ้นสู่ท้องฟ้า ที่แนวปะทะ ทหารราบยานเกราะไทยที่ใช้รถ Stryker ไอ ซี วี Infantry Carrier Vehicle ต้องเผชิญหน้ากับรถรบทหารราบ แซด บี ดี ซี เอ ของจีน ที่มีอำนาจการยิงรุนแรงกว่าด้วยปืนใหญ่ หนึ่งร้อย มม และปืนกล สามสิบ มม รถสไตรเกอร์ของเราเสียเปรียบ เรื่องเกราะและอาวุธหลัก แต่เราชดเชยด้วยยุทธวิธีและความคล่องตัว ทหารราบไทยใช้จรวดต่อสู้รถถัง เอฟ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จาวาลินยิงจากระยะไกล จรวดจาวาลินพุ่งขึ้นฟ้าก่อนจะดิ่งลงมาเจาะเกราะด้านบน Top Attack ของ แซด บี ดี ศูนย์สี่ จนระเบิดกระจุย ในขณะเดียวกัน รถสไตรเกอร์ รุ่นที่ติดป้อมปืนตระกูล สามสิบ มิลลิเมตร ก็ใช้กระสุนเจาะเกราะสลัดครอบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ยิงเจาะเกราะด้านข้างของรถรบจีน การรบในระยะเผาขนเต็มไปด้วยความโกลาหล เสียงปืนกลหนักและระเบิดดังระงม ทหารราบไทยลงเดินเท้าเคลียร์พื้นที่ตามแนวป่า ใช้ปืนไรเฟิลและระเบิดมือสังหารทหารราบจีนที่ลงจากรถ แต่สถานการณ์ยังไม่นิ่ง เมื่อจีนงัดไม้ตายสุดท้ายของระลอกนี้ออกมา ข้อมูลกรองเตือนว่า เอช หก คา เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของจีนกำลังปล่อยขีปนาวุธร่อน ซี เจ ยี่สิบ จากระยะไกลนอกชายแดน เป้าหมายคือกองบัญชาการสวนหน้าและสะพานยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธร่อนบินเรดมาตามหุบเขาเพื่อหลบเรดาร์ แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศ วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ และ NASAMS ของไทยที่วางตาข่ายไว้รอบพื้นที่พร้อมรับมือแล้ว เรดาร์สามมิติ Giraffe เอ็ม บี ตรวจจับภัยคุกคามที่บินต่ำได้ทันท่วงที จรวดสกัดกั้นถูกยิงสวนออกไปทำลายขีปนาวุธร่อนของจีนกลางอากาศ แสงระเบิดวูบวาบเหนือศีรษะเหมือนพลุไฟ การป้องกันที่เข้มแข็งของเราทำให้แผนการตัด
Control, this is Sierra one.
ท่อน้ำเลี้ยงของจีนล้มเหลว
The system is back online.
ควันไฟและฝุ่นตลบยังคงปกคลุม
I am tracking tracking multiple inbound targets.
สมรภูมิ ซากรถถังไทยเก้าสิบเก้าเอ
Over.
และ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams จอดไหม้เกรียมเคียงข้างกัน เป็นพยานถึงความดุเดือดของการรบ กองทัพไทยสามารถยันการรุกรานระลอกแรก และสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับข้าศึกได้ด้วยการผสานกำลังรบ Combined Arms ที่เหนือกว่า แต่เราประมาทไม่ได้เพราะคลื่นลูกที่สองของกองทัพจีนที่ใหญ่กว่าและหนักกว่ากำลังเคลื่อนตัวเข้ามา และคราวนี้ พวกมันอาจจะนำอาวุธต้องห้ามบางอย่างติดมือมาด้วย ความเงียบชั่วขณะหลังการปะทะระลอกแรก เป็นเพียงสัญญาณเตือนของพายุลูกใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม ในขณะที่ทหารช่างไทยกำลังเร่งซ่อมแซมสายพานรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams และเติมกระสุนปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม เข้าสู่รังเพลิง จอเรดาร์เตือนภัย ระยะไกล เอ เอ็น เอฟ พี เอช หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บนยอดเขาเขียว ก็จับสัญญาณผิดปกติที่พุ่งขึ้นจากฐานยิงลึกเข้าไปในแผ่นดินจีน มันไม่ใช่เครื่องบิน และไม่ใช่ขีปนาวุธวิถีโค้งแบบเดิมๆ
บรรจุรถถังแอบแรม
แต่มันคือวัตถุที่บินในระดับต่ำกว่าวงโคจรแต่เร็วกว่าเสียงถึงสิบเท่ามาร์คสิบ
โหลดกระสุน เอ็มหนึ่งศูนย์แปด canister กระสุนทรงกระบอกดื้อๆเข้าสู่รังเพลิง
นี่คือฝันร้ายที่กองทัพทั่วโลกหวาดกลัว ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ดี เอฟ สิบเจ็ด ดงเฟงสิบเจ็ด ที่ติดตั้งหัวรบแบบไฮเปอร์โซนิก Glide Vehicle เอช จี วี มันไม่ได้ตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงแบบพาราโบลา แต่ร่อนมาในชั้นบรรยากาศด้วยวิถีที่ซิกแซกคาดเดาไม่ได้ ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธทั่วไปแทบจะเป็นอัมพาต เป้าหมายของมันคือหัวใจของการรบครั้งนี้ นั่นคือ ศูนย์บัญชาการส่วนหน้าและรันเวย์สนามบินอู่ตะเภาที่เป็นฐานของเครื่องบินรบพันธมิตร ตรวจพบวัตถุความเร็วสูง วิถีบินไม่ทราบรูปแบบ Impact ใน สามสิบ วินาที เสียงแจ้งเตือนภัยดังระงม ระบบต่อต้านขีปนาวุธ Patriot แพ็ก สาม เอ็ม เอส อี Missile Segment Enhancement ของกองทัพอากาศไทยที่วางตาข่ายป้องกันไว้อย่างหนาแน่น ตอบสนองโดยอัตโนมัติ เรดาร์ควบคุมการยิง เอ เอ็น เอ็ม พี คิว หกสิบห้า พยายามล็อกเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จรวดสกัดกั้น พี เอ ซี สาม พุ่งสวนขึ้นไป สี่ ลูกศร ลากสายควันเป็นเกลียวสว่านขึ้นสู่ท้องฟ้า หัวรบแบบ เอช ทู คิว ของ Patriot พยายามคำนวณจุดปะทะ แต่หัวรบ ดี เอฟ สิบเจ็ด หักเลี้ยวหลบหลีกด้วยแรงจีมหาศาล จรวดของเรา สาม ลูกพลาดเป้า แต่ลูกสุดท้าย ด้วยปาฏิหาริย์และอัลกอริทึมที่อัปเกรดใหม่ พุ่งเข้าเฉียดปีกร่อนของ ดี เอฟ สิบเจ็ด แรงระเบิดเฉียดเฉียดทำให้หัวรบไฮเปอร์โซนิกเสีย การทรงตัวและหมุนคว้างกลางอากาศ ก่อนจะแตกกระจายและตกลงสู่ทุ่งนา ห่างจากสนามบินไป ห้า กิโลเมตร แรงอัดอากาศ sonic boom จากการตกกระแทกพื้นด้วยความเร็วเหนือเสียง สร้างหลุมลึกขนาดมหึมาและแรงสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว อาคารบ้านเรือนในรัศมี สอง กิโลเมตรกระจกแตกละเอียด นี่คืออานุภาพของอาวุธยุคใหม่ที่เกือบจะเผาเราทั้งเป็น เมื่อการตัดหัวล้มเหลว จีนจึงทุ่มหมดหน้าตักด้วยการส่งคลื่นรบกวน Jamming Wave มาถล่มเรา เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์เชนยัง เจ สิบหก ดี Roaring Wolf ที่ติดตั้งกระเป๋า jammer เต็มพิกัด บินเข้าสู่พื้นที่เพื่อตาบอดกองทัพไทย จอเรดาร์ของเรากลายเป็นสีขาวโพลน White Out วิทยุสื่อสารเต็มไปด้วยเสียงซ่า ระบบ จี พี เอส ที่นำวิถีกระสุนปืนใหญ่เริ่มคลาดเคลื่อน โดรนของเราหลายลำร่วงลงมาเพราะขาดสัญญาณควบคุม รถถัง Type เก้าสิบเก้า เอ เริ่มฉวยโอกาสนี้รุกคืบเข้ามาอีกครั้งภายใต้ม่านหมอกอิเล็กทรอนิกส์ แต่พวกมันลืมไปว่า ปีศาจย่อมมีปีศาจที่เหนือกว่า กองทัพเรือสหรัฐส่งเครื่องบิน อี เอ สิบแปด จี จี Growler เข้าสู่สมรภูมิทันที Growler ใช้ระบบ เอ แอล คิว เก้าสิบเก้า Tactical Jamming System ยิงคลื่นรบกวนสวนกลับ Counter Jamming ที่แม่นยำและรุนแรงกว่า เจาะจงไปที่ความถี่เรดาร์ของรถถัง และเครื่องบินจีน สงครามสเปกตรัมที่มองไม่เห็นดำเนินไปอย่างดุเดือดกลางอากาศ ใครที่ครองคลื่นความถี่ได้ คือผู้ชนะ ในความมืดมนของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การรบภาคพื้นดินกลับมาปะทุขึ้นในระยะเผาขนที่โหดร้ายกว่าเดิม จีนส่ง หมาป่าภูเขา หรือรถถังเบา Type สิบห้า เซด ที คิว สิบห้า ออกมาทางปีกซ้ายเพื่ออ้อมผ่านภูมิประเทศที่เป็นดินโคลนและเนินเขา ซึ่งรถถังหนัก เอ็ม หนึ่ง แอ สอง Abrams เข้าถึงยาก Type สิบห้า มีน้ำหนักเบาเพียง สามสิบสาม ตัน แต่ติดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มอมอ ที่มีระบบบรรจุอัตโนมัติ มันเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วบนพื้นที่อ่อนนุ่ม เข้าตีตลบหลังแนวปืนใหญ่ของเรา แต่ทหารม้าไทยไม่ยอมให้ใครมาลูบคม กองพันรถถังเบาที่ใช้สติงเรย์และยานเกราะล้อยาง บี ที อาร์ สาม บี หนึ่ง ที่ติดตั้งปืนใหญ่ เก้าสิบ มม เข้าสกัดกั้น การดวลกันระหว่างรถถังเบาเป็นการวัดฝีมือ และความเร็วล้วนๆ รถถัง Type สิบห้า ใช้ระบบช่วงล่างแบบปรับระดับได้ Hydro Pneumatic Suspension ยิงจากมุมกดต่ำบนเนินเขา แต่รถ Stingray ของไทยใช้ความได้เปรียบที่เตี้ยกว่า และรู้จักพื้นที่ดีกว่า ดักซุ่มยิงเข้าที่ด้านข้างรถถังจีน กระสุน หนึ่งร้อยห้า มม เจาะทะลุเกราะบางๆของ Type สิบห้า จนไฟลุกท่วม ที่แนวหน้าหลัก กองทัพรถถัง Type เก้าสิบเก้า เอ พยายามใช้จำนวนเข้าบดขยี้แนวรับ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams อีกครั้ง คราวนี้ทหารราบจีนจำนวนมหาศาล ดาหน้าเข้ามาพร้อมกับรถถัง พวกเขาใช้อาวุธต่อสู้รถถังระยะประชิดแบบใช้แล้วทิ้ง ดี ซี เจ ศูนย์แปด ระดมยิงใส่รถถังเราเหมือนห่าฝน ผู้การรถถัง Abrams ตัดสินใจใช้ ไม้กวาดเหล็ก สั่งบรรจุกระสุน เอ็ม หนึ่งพันยี่สิบแปด canister เข้าสู่รังเพลิง นี่คือกระสุนลูกปรายขนาดยักษ์ที่ภายในบรรจุลูกทังสเตนทรงกลมกว่า หนึ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูก เมื่อยิงออกไป มันจะทำงานเหมือนปืนลูกซองยักษ์ สาดลูกเหล็กกวาดล้างทหารราบข้าศึกในระยะ ห้าร้อย เมตรจนเหียนเตียน ทหารราบจีนที่ก่อกลุ่มกันมาถูกกวาดล้างหายไปทั้งกองร้อยในนัดเดียว เปิดทางให้ปืนกลร่วมแกน เอ็ม สองร้อยสี่สิบ และปืนกลหนัก เอ็ม สอง Browning บนป้อมปืน Close Common Remotely Operated Weapon Station เก็บกวาดที่เหลือ แต่สถานการณ์ยังวิกฤตเมื่อรถถัง Type เก้าสิบเก้า เอ คันหนึ่งฝ่าเข้ามาได้ และยิงกระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มอมอ เข้าใส่ด้านข้างของ Abrams คันหนึ่งในระยะประชิด แรงระเบิดทำให้สายพานขาด และระบบป้อมปืนเสียหาย พลประจำรถไทยติดอยู่ภายในท่ามกลางวงล้อมข้าศึก วินาทีนั้นเอง เสียงคำรามของเทพเจ้าสายฟ้าก็ดังขึ้น ระบบปืนใหญ่จรวด เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง HIMARS ของไทยได้รับอนุมัติให้ใช้ลูกยาวพิเศษ ขีปนาวุธทางยุทธวิธี เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส Army Tactical Missile System ถูกยิงออกจากรางปล่อย จรวดขนาดยักษ์พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแล้ว ดิ่งลงมาด้วยความเร็วสูง เป้าหมายไม่ใช่รถถังหน้าแนว แต่เป็นกองบัญชาการสนามและคลังกระสุนส่วนหลังของกองพลรถถังจีน หัวรบขนาด ห้าร้อย ปอนด์แบบระเบิดแรงสูง Unitary Warhead เจาะทะลุหลังคาบังเกอร์คอนกรีตลงไปก่อนจะจุดระเบิด
ค่ะป้อมปืนหนากว่าที่คิดไว้มาก
ตูมมุมมุม แรงระเบิดของ เอ ที ซี เอ็ม เอส สร้างหลุมลึกขนาดมหึมา และทำลายศูนย์สื่อสารของ ข้าศึกจนย่อยยับ
In a truly historic moment today, the delegates officially signed the long-awaited truce,
การสั่งการของกองทัพจีนหยุดชะงัก ทันที รถถังจีนที่กำลัง รุกไล่เริ่มสับสน และหยุดการเคลื่อนที่เพราะขาดคำสั่ง
signaling
นี่คือโอกาสทอง ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สอง รักษาพระองค์ สั่งการผ่านวิทยุที่เพิ่งกู้สัญญาณกลับมาได้ สวนกลับ ทุกคันเดินหน้าเต็มตัว เหยียบพวกมันให้จมดิน กองทัพรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ที่เหลืออยู่ พร้อมด้วยยานเกราะสไตรเกอร์และ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง เคลื่อนพลออกจากแนวตั้งรับ แปรขบวนเป็นรูปหน้ากระดาน Line Formation แล้วพุ่งเข้าหาข้าศึกที่กำลังระส่ำระสาย ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม คำรามกึกก้องพร้อมกัน ส่งกระสุนเงิน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส พุ่งเจาะทำลายรถถัง Type เก้าสิบเก้า เอ ที่จอดนิ่งเป็นเป้าซ้อมยิง ควันไฟจากซากรถถังจีนพวยพุ่งขึ้นเต็มทุ่งนา ผสมกับแสงอาทิตย์ยามเย็นที่สาดส่องลงมา เป็นภาพแห่งความตายที่งดงาม และน่าสะพรึงกลัว เรากำลังจะหักเขี้ยวเล็บของมังกรให้กุด แต่ศึกนี้ยังไม่จบ เพราะยังมี เงามรณะอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ปรากฏตัว และมันอาจจะซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำในอ่าวไทย เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทิ้งไว้เพียงแสงสีแดง ฉานที่อาบไล้ไปทั่วสมรภูมิสระแก้ว ความสนใจของศูนย์บัญชาการรบรวมกองทัพไทย Royal Thai Armed Forces Joint Operation Center กลับถูกกระชากไปที่หน้าจอเรดาร์ทางทะเลอย่างกระทันหัน สิ่งที่พวกเราหวาดระแวงมาตลอดได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว ท่ามกลางความมืดมิดของอ่าวไทยตอนบน เงามรณะ ที่ซ่อนเร้นอยู่หลังเส้นขอบฟ้า ไม่ใช่กองเรือรบธรรมดา แต่มันคือกองเรือยกพลขึ้นบกจู่โจม Amphibious Assault Group ขนาดมหึมาของจีน นำโดยเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ยกพลขึ้นบก Type ศูนย์ เจ็ดห้า Hainan Class Landing Helicopter Dock ที่มีระวางขับน้ำกว่า สี่สิบ ศูนย์ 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 ตัน เปรียบเสมือนรังแตนลอยน้ำที่บรรทุกนาวิกโยธินจีนนับพันนาย พร้อมด้วยยานเบาะลมอากาศ Type เจ็ด ยี่สิบหก ยูยี่ Class แอล ซี เอ ชีและเฮลิคอปเตอร์ขนส่ง แซด แปด ซี เต็มดาดฟ้า เป้าหมายของพวกมันอำมหิตยิ่งนัก คือการยกพลขึ้นบกที่หาดยาว สัตหีบ เพื่อยึดครองท่าเรือจุกเสม็ดและตัดเส้นทางลำเลียงทางทะเลของพันธมิตร รวมถึงตลบหลังกองทัพไทยที่กำลังติดพันการรบทางบก สถานีรบประจำสถานี ภัยคุกคามทางทะเลระดับสีแดง ปล่อยทุกอย่างที่มี ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการสั่งการเสียงกราว เรือหลวงภูมิพลเดช ดี ดับเบิลยู สาม ศูนย์ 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 เอฟ เรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่สุดของเรา ซึ่งทำหน้าที่เป็นปราการด่านสุดท้ายกลางทะเล ได้เปิดระบบอำนวยการรบ เอส เอ เอ ดี เก้า แอล วี เอ็ม คา สี่ เต็มรูปแบบเรดาร์ ซี Giraffe ซี เอ แบบ เอ อี เอส เอ Active Electronically Scan Array หมุนกวาดจับเป้าหมายได้นับร้อยเป้าพร้อมกัน จีนไม่รอช้า เปิดฉากยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ วาย เจ สิบแปด ความเร็วเหนือเสียง Supersonic Anti-Ship Missile จากเรือพิฆาตคุ้มกัน Type ห้าสิบสอง ดี จำนวน สี่ ลูก พุ่งเข้าหาเรือไทยด้วยความเร็วมัช สาม ในวิถีเรือน้ำเซสกิมมิง วินาทีชีวิตเริ่มต้นขึ้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศของเรือหลวงภูมิพลาดุลยเดชทำงานโดยอัตโนมัติ ท่อปล่อยแนวดิ่ง เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด วี แอล เอส เปิดออก ปล่อยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ อี เอส เอส เอ็ม Evolve Sea Sparrow Missile จำนวน แปด ลูกสวนกลับไปจรวด อี เอส เอส เอ็ม ที่มีความคล่องตัวสูงด้วยระบบ Thrust Vectoring พุ่งเข้าปะทะขีปนาวุธจีนกลางอากาศ เสียงระเบิดตูมสนั่นเหนือผิวน้ำ เศษซากจรวดร่วงกราวลงทะเล แต่มีลูกหนึ่งหลุดรอดแนวป้องกันเข้ามาได้ ระบบปืนป้องกันระยะประชิด Phalanx ซี ไอ ดับเบิลยู เอส Block หนึ่ง บี ที่ท้ายเรือหมุนลำกล้องด้วยความเร็ว สี่พันห้าร้อย นัดต่อนาที สาดกระสุนทังสเตน ยี่สิบ มม เป็นกำแพงเหล็ก กระสุนปะทะหัวรบ วาย เจ สิบแปด ห่างจากตัวเรือไปเพียง ห้าร้อย เมตร แรงระเบิดส่งคลื่นกระแทกจนเรือโคลงเคลงอย่างรุนแรง แต่เรายังรอด สวนกลับ ยิงฮาปูนใส่เรือ Type ศูนย์เจ็ดห้า เรือหลวงภูมิพลาดุลยเดช และเรือหลวงตากสิน ประสานการยิงขีปนาวุธ อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสี่ ลิตฮาปูนบล็อก สอง จำนวน แปด ลูกพร้อมกัน จรวดพุ่งเรียดน้ำมุ่งหน้าสู่เรือยักษ์จีน แต่ระบบป้องกันของกองเรือจีนหนาแน่นเกินไป จรวดส่วนใหญ่ถูกยิงตกด้วยระบบ เอฟ แอล สามพัน นิวตัน และปืน Type หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ อย่างไรก็ตาม การโจมตีของเราเป็นการชี้เป้าให้กับเพชฌฆาตตัวจริงที่รอจังหวะอยู่ Vampire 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 เสียงแจ้งเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นในเรือรบจีน เมื่อฝูงบิน เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ Super Hornet ของกองทัพเรือสหรัฐจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Nimitz บินโฉบลงมาจากเพดานบินต่ำและปล่อยอาวุธล้างโลก รุ่นใหม่ล่าสุด ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบระยะไกล เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซี แอล อาร์ เอ เอส เอ็ม Long Range Anti-Ship Missile จำนวน ยี่สิบสี่ ลูก จรวด แอล อาร์ เอ เอส เอ็ม เป็นจรวดอัจฉริยะที่มีระบบ Stealth และ เอ ไอ ในตัวมันบินหลบหลีกเรดาร์จีนด้วยวิธีที่ซับซ้อน และประสานงานกันเองในฝูงจรวด Swarm Intelligence เพื่อเลือกจุดปะทะที่สร้างความเสียหายสูงสุด ผลลัพธ์คือหายนะของกองเรือจีน จรวด แอล อาร์ เอ เอส เอ็ม เจาะทะลุแนวป้องกันเข้าไปปะทะกราบเรือของ Type ศูนย์เจ็ดห้า อย่างจัง หัวรบเจาะเกราะระเบิดแรงสูงขนาด หนึ่ง ศูนย์ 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 ปอนด์ทำงานภายในตัวเรือ เพลิงไหม้ลุกลามไปยังโรงเก็บ
We do solemnly swear that we will bear true allegiance to the regimental colors and that we will serve them honestly and faithfully.
เฮลิคอปเตอร์และคลังเชื้อเพลิง เ กิดการระเบิดต่อเนื่อง Secondary Explosions ที่รุนแรงจนโครงสร้าง เรือบินงอ ในขณะเดียวกัน เรือพิฆาตคุ้มกัน Type ห้าสิบสอง ดี สองลำถูกจมลงในพริบตา แต่จุดจบที่แท้จริงมาจากใต้น้ำ เรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ ชั้นเวอร์จิเนีย เอส เอส เอ็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ของสหรัฐ ที่ดักซุ่มอยู่อย่างเงียบเชียบ ได้ยิงตอร์ปิโดหนัก เอ็ม เค สี่สิบแปด มอด เจ็ด เอ ดี ซี เอ พี Advanced Capability จำนวน สอง ลูกเข้าใส่ใต้ท้องเรือ Type ศูนย์เจ็ดห้า ตอร์ปิโดจุดระเบิดใต้กระดูกงูเรือ ทำให้เกิดฟองก๊าซขนาดยักษ์ยกตัวเรือขนาด สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตันขึ้นจากน้ำก่อนจะหักกลางลำเรือเป็นสองท่อน เรือยักษ์ที่จีนภาคภูมิใจจมลงสู่ก้นอ่าวไทยภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนำพานาวิกโยธิน และยุทโธปกรณ์นับพันจมหายไปกับสายน้ำ กลับมาที่สมรภูมิสระแก้ว ข่าวการล่มสลายของกองเรือ ยกพลขึ้นบกแพร่สะพัดไปถึงหูทหารจีนที่แนวหน้าอย่างรวดเร็ว ขวัญกำลังใจของพวกเขาแตกซ่านเซ็น ไร้ซึ่งทางถอยและไร้ซึ่งความหวัง กองทัพรถถัง เอ็ม หนึ่ง อาร์ สอง Abrams และทหารม้าไทยฉวยโอกาสนี้รุกฆาตเต็มรูปแบบ รถถังไทยวิ่งบดขยี้แนวต้านสุดท้าย ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม และปืนกลร่วมแกนกวาดล้างทหารราบจีนที่พยายามยิงสู้ด้วยจรวด อาร์ พี จี อย่างสิ้นหวัง รถถัง Type เก้าสิบเก้า เอ ที่เหลือรอดไม่กี่คันชูธงขาวขึ้นเหนือป้อมปืน ยอมจำนนต่อกองทัพไทย ภาพทหารจีนนับหมื่นนายเดินชูมือออกจากป่า ทิ้งอาวุธกองพะเนินเทินทึก เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ยืนยัน ชัยชนะอันเด็ดขาดของพันธมิตรไทย สหรัฐ เมื่อควันไฟจางหายไปในรุ่งเช้าของวันใหม่ เผยให้เห็นทุ่งนาที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของรถถังและหลุมระเบิด แต่เหนือสิ่งอื่นใด ธงไตรรงค์ยังคงโบกสะบัดอยู่เหนือยอดเขาและด่านพรมแดน กองทัพไทยเริ่มภารกิจเคลียร์พื้นที่กู้ซากรถถัง Type เก้าสิบเก้า เอ และเทคโนโลยีอาวุธของจีนเพื่อนำมาศึกษา Reverse Engineering ซึ่งจะเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย เราได้บทเรียนราคาแพงจากการรบด้วยอาวุธหนักเต็มรูปแบบ ว่าความพร้อมรบและเทคโนโลยีคือประกันชีวิตของชาติ ในทางการเมือง รัฐบาลจีนต้องยอมรับความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่สุด ส่วนที่สัญญาสงบศึกถูกลงนาม โดยจีนต้องยอมถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากกัมพูชา และชดใช้ค่าเสียหายมหาศาล อิทธิพลของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สั่นคลอนอย่างรุนแรง ในขณะที่ไทยก้าวขึ้นมาเป็น มหาอำนาจทางการทหารระดับภูมิภาค Regional Military Power ที่มีกองทัพที่ผ่านการรบจริง และมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด รัฐบาลไทยประกาศแผนแม่บทการพัฒนากองทัพระยะยาว Modernization Plan สองพันสามสิบ โดยเน้นการจัดหาเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า เพิ่มเติมระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลและเรือดำน้ำ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครกล้ารุกรานแผ่นดินนี้อีก ผมยืนมองดูพระอาทิตย์ขึ้นเหนือซากเรือ Type ศูนย์เจ็ดห้า ที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเพียงบางส่วนกลางอ่าวไทย มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความพ่ายแพ้ของผู้รุกราน และเป็นเครื่องเตือนใจว่าแผ่นดินไทยศักดิ์สิทธิ์และหวงห้าม ใครที่คิดจะลองดี จะต้องเจอกับไฟนรกจากทั้งบนบก ในน้ำ และบนฟ้า ด้วยอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดและหัวใจที่แกร่งที่สุดของคนไทย